นายกสั่งช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อไฟไหม้เยาวราช นายกติดตามสถานการณ์เพลิงไหม้ตรอกโพเยาวราชพร้อมสั่งการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรับทราบและสั่งการดูแลความปลอดภัยประชาชนบริเวณตรอกโพเยาวราชตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยได้สั่งการดับไฟช่วยเหลือผู้ติดค้าง พร้อมสั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลือดูแลผู้ได้รับผลกระทบทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างดีนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าขณะนี้เมื่อควบคุมเพลิงได้แล้วนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังเข้าดูแลช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้ประชาชนควบคุมสถานการณ์ประเมินความต้องการของประชาชนในพื้นที่ดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บและประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องอสมฉกหวยเบี้ยวไม่โผล่ขอขมาตาอ้ายให้คนกลางโทรเลื่อนนัดอสมฉกหวยเบี้ยวไม่โผล่ขอมาตาอ้ายให้คนกลางโทรขอเลื่อนนัดคาดหลบสื่อเหตุเรื่องไม่เงียบอย่างที่คิด หก กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่พี่เดือนลูกสาวของคุณตาอ้ายรออสมเลยมาขอขมาอยู่ที่บ้านก็มีโทรศัพท์ผู้หญิงคนหนึ่งโทรเข้ามาซึ่งหญิงคนดังกล่าวคาดว่าน่าจะเป็นคนกลางที่คอยไกล่เกลี่ยให้กับทั้งสองฝ่ายเบื้องต้นหญิงคนดังกล่าวบอกว่าติดต่อเลยไม่ได้อีกทั้งยังมีสื่อมวลชนมาทำข่าวมากกลัวว่าเรื่องจะบานปลายไปอีกเพราะเมื่อคืนก็ไม่คิดว่าเรื่องจะหลุดไปถึงสื่อตอนนี้จึงขอเลื่อนการมอบลอตเตอร์และการขอขมาไปก่อนและยังกำหนดวันไม่ได้และจะประสานมาอีกครั้งด้านพี่เดือนเปิดเผยว่าตนเองก็เข้าใจคิดว่าเจ้าตัวคืออสมเลยคงจะเครียดมากสำหรับตนเองตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอสมเลยว่าอย่าคิดมากสิ่งที่มันพลาดไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้ส่วนตนเองก็ให้อภัยแต่ในเรื่องของกฎหมายนั้นก็ต้องให้เป็นเรื่องของตำรวจวันนี้ตนเองก็รออสมเลยมาขอขมาพ่ออยู่แต่สุดท้ายเขาก็ไม่มาและคนกลางก็โทรมาขอเลื่อนเพราะสื่อมารอทำข่าวอยู่หลายสำนักส่วนลอตเตอรี่ใบดังกล่าวตอนนี้อยู่กับเจ้าหน้าที่ต้นสังกัดปลอดภัยดีและหากมีการส่งมอบเท่าที่ทราบจากตำรวจน่าจะอายัดหวยใบดังกล่าวเป็นของกลางก่อนจนจบคดีถึงจะได้คืนต่อมาพี่คนขายหวยได้มาที่บ้านคุณตาอ้ายและขายหวยให้กับคุณตาโดยคุณตาได้สุ่มจับหวยให้กับตนเองหนึ่งใบและยังสุ่มจับหวยให้กับนักข่าวอีกหลายใบด้วย